หวานมาก ณิชาโผเข้าสวมกอดโตโน่ก่อนบินไปฝรั่งเศส ณิชารอรับหวานใจโตโน่ที่สนามบินโผเข้าสวมกอดอย่างอบอุ่น หลังต้องบินไปทำงานที่ฝรั่งเศสนานหลายวัน เป็นภาพที่แฟนคลับหลายคนเห็นแล้วกรี๊ดและฟินกระจายกันเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสาวอย่างณิชา ณัฏฐณิชา ได้มายืนรอรับโตโน่ภาคินถึงหน้าประตูทางออกในสนามบินสุวรรณภูมิ และเมื่อหวานใจเดินออกมาแล้วเจ้าตัวถึงกับโผเข้าสวมกอดด้วยความคิดถึง และหลังจากที่ณิชาได้เจอกับโตโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากที่เป็นฝ่ายมารอรับเมื่อนาทีก่อน โตโน่ก็เป็นฝ่ายเดินไปส่งณิชาถึงทางเข้าทันที เพราะณิชาต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสหลายวันด้วยกัน เรียกว่าขอแค่เห็นหน้าก่อนไม่เจอกันเป็นสัปดาห์นั่นเอง หลายคนเห็นภาพแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก ความหวานน้ำตาลเกาะเต็มพื้นไปหมดเลยทีเดียวค่ะ